สวัสดีครับแม่เสยสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เสยสวัสดีค่ะ
คุณแม่เสยคุณยายเสยของเฮาครับ FC เนาะ
จ้าจ้า
ฝันแม่นครับท่านผู้ชมนี่มาทำบุญอยู่ที่โรงทานอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นคือกันครับท่านผู้ชมมาเฮ็ดโรงทานแม่ครัวป่ะครับ
จ้า
แผนกแม่ครัวเด้อครับ FC นี่โอ้สุดยอดเมนูหยังครับมื้อนี้
จ้า
เฮ็ดหยังแหน่
ขนมจีน
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
<laughs> เมนูข้าวปุ้นครับท่านผู้ชม เสียงดังฟังชัดเด้อคุณยายเสยของเฮาครับฝันแนวไหนครับคุณยาย
ไรคือไง
ไหลบ่
ไรเลยผมว่าโอ้ย ก็จังกูคือมันมาบอกเขอผมไม่ออกมาออกผมมาออกที่พกที่หางอ พังมาขึ้น
ไหลนะบ่
แม่งอกูไร
นอนอยู่ในวัดนี่
แมง
นอนอยู่หม่องไหนครับ
งอกูหัว
ครัวทั้งพุ่น
อยู่โรงครัว
แมงเขาจะว่ามึงพังเงอมึงพังเงอมึงว่าโอ้ยกูคือก็เงินออกก็เงินงอ มันมาออกที่หาที่พกผมว่า
ออก15 16ดันเพิ่งไปคุณยายยังม้วนได้แล้วโอ้ยบัดที่นี่เลขตัวที่มาตามนี่มาพี่มาพี่ยายแอ
เออ
แม่แอ นั่นพุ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 ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่นน้อยกลัวกวน <laughs> น้อยกลัวกวนตัวทั้งพุ่นครับ ยายแอ
ก็เงินแหละก็เงินแหละก็เงินแหละ
เดี๋ยวอันบาทนี้เลข3ตัว
ก็ยังว่า019
019
019
แมง
019นี่มาแต่ไสครับ
มันจะไม่พอจะทิ้ง
ฮะ
มาแตะเลขปฏิทิน
ไม่พอจะทิ้ง
019ยับมาก่อนยับมาก่อนยันเพิ่ง019เลขปฏิทิน
แมง
019ครับ มันถือเมื่อไหร่จะงวดเลขปฏิทินนั่นนะครับ
หางวดแล้ว
หางวดซ้อนแล้ว
แมง
ครับ
จะกินไปหลังจะกินไปวงบอกยักษ์ตามโต
มัน สี่โตมันเนี่ยก่อนนะคะ
4
9501
9501
9501
เอาไปตัดเลนเอา
แมง
มาเมื่อคืนนี่นอนไหล
แมง
ไผมาเฮ็ดให้ไหลยับมาก่อน
ครับบอกว่าเขาจะทิ้งว่าเขาว่า กูไงกูเรื่องกูว่าโอ้ยคือกูงงมันออกกูงงงอ เอา
เสียงผู้ใดเว้าครับ ยับคำว่าพี่ก่อนคุณยายเสียงมันบ่เข้า
อ้าวกับ แม่แล้วว่าพักอะไรอย่างงานมาคืนนี่ฮะ
นอนไหลเลย
แมงโอ้ยพักออกง่ายงงอ
เก้า ออกแนวไหนครับ
บางนี่โอ้ยพักออกที่หาก็ที่หกงอว่ะ
เป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย15 16นี่เว้า
ยายแล้วว่าเชื่อมึงนี่
เสียงผู้หญิง
เรื่องผู้หญิง
สิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ได้เนาะ
แมง
โอ
ผมว่าที่หาที่หกก็ผมว่า
้ ครับผม
ให้ที่หาก็ไม่เห็นได้งอ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ห้า
9501ไงดิ
ค่ะ
เออ
อ๋อแมง
แมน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 
แมง
แมนอยู่ครับคุณยาย
ค่ะ
อันพังเอ้เก่าก็มันเป็นหกเลย
เลขเก้ากับเลขหกอันเดียวกัน
แมง
ครับให้หมุนกลับไปนำเนาะ
แมงแมงแมง
ครับเอาเดี๋ยวสิรวมตัวเลขกับคุณแม่เสยของเฮาในแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งงวดวันที่16กรกฎาคมนี่ ระวังเลขปฏิทินกับเลขนอนไหลนี่มั่นใจตัวไหนครับ
เรียหามันใจก็อันไหนก็ใบไปจะถึงแล้ว 019
ไม่ได้ที่ เพราะว่ามันเข้ามาหางวดซ้อนเนาะ
แม่ง
ครับผมเอาลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะขอบคุณครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
จ้า
แม่เสยเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่เสยครับแม่เสยเลขปฏิทินเนาะครับ FC 9501 9501ครับตัดเลนครับ FC หรือว่าสิเป็น019แล้วก็15แล้วก็16ครับท่านผู้ชมเนาะ นอนไหลอยู่ในวัดครับ FC สงสัยสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาบอกล่ะครับท่านผู้ชมเนาะตัดเลนครับ9501หรือว่า019แล้วก็1516ครับ ไปเฮ็ดแนวกินครับผมไปเฮ็ดกับข้าวอยู่ในวัดเป็นโรงทานครับแล้วก็ฝันดีครับท่านผู้ชมเนาะนี่แหละครับผมวันที่16ครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ